อ๋อเรือมัน ใช้ได้แค่บางเขตเท่านั้นหรอ อ๋อเนี่ยกูใช้ได้แล้ว อ๋อ โหเขตมันแค่นิดเดียวนี่หว่าจงจริงจงจริงจงจริง อ๋อตรงนี้เลยไม่เคลียร์ที โอ้โห มันมีชื่อ ทุกเขตเลยปะเนี่ย อันนี้คือเราอยู่เขตนี้ แล้วเขตนี้อาวุธเราก็ต้องหาใหม่ ตลกละ อันนี้เราต้องไปตรงนี้โอเค เกาะหน้ายังเคลียร์ไม่ไหวเลย หรือจริงๆแล้วไหววะของอย่างนี้มันต้องลองนายบอส นอกจากบอสมีอะไรอีกไหม โอ้โหแมประยะใกล้มันบอกละเอียดขนาดนี้เลยวะเฮ้ยอะไรอะ เก็บไม่ได้ไม่ใช่ละทำไมอยู่ดีมันเก็บไม่ได้หมดเลยวะ เอ๊ะงงว่ะ ของเต็มเหรอ น้ำหนักเกินเหรอ อ่ะสมมุติว่า เราทิ้งอันนี้ เอ๊ะ คืออะไร กูว่าบั๊กแล้ว บั๊กจริงด้วย อุ้ยของหายแม่งเอ้ยเกมบั๊ก มาดิ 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 มาดิมาดิ โอ้โหแรงมากไหนมาดิเฮีย กูจะฆ่าจนกว่าเองจะตายเรื่องมันรีวะ เธอไม่รีนี่โอ้โหรี ไม่เอาอะไรมาไม่รี บุ้ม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  เออ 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 ตึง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 กูว่ากูวิ่งฝัดอันติไปเรื่อยดีกว่า อุ้ยอาชาพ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 าเออกูแตก เฮ้ยข้าขอข้าวันนี้ก่อนไปแล้วกัน ไม่ไหวแล้วขอข้าเองก่อนไปได้หรือเปล่า มา บัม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  เออก่อนมึงจะมาอย่างนี้ ขอหน่อยโอเคไปละเดี๋ยวเราวิ่งละ โหมันวิ่งเร็วกว่าเรานี่ว่า ขอเก็บแอปเปิลเลยแอปเปิล แอปเปิล โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้จะ warp ยังไงวะกูจะ warp ยังไงอะ โอ้โอ้ว้าว ไอ้เชี่ยใจเย็น โอ้ว้าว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 มาตีกูมาแล้วสัตว์โอ้กูจะตายกูจะตายกูจะตายกูจะ กูจะหลบจากมันยังไงวะ มันวิ่งเร็วมากเลยอะ ก็มากันเป็นข้างดี วันนี้ฆ่าเองไม่ได้ฆ่าไม่กลับโอ้โหเชี่ย4 ดาวโหดขนาดนี้ แล้วของมันจะ drop โหดขนาดไหนวะไหนมึงอยู่ไหน มาเลย ulti เลยอันนี้เลยบุบบับบุบบับ อือ อือ อือขอเล่นเองไปเรื่อยๆ อือ นี่กูหลบเลย นี่อยู่นี่โอ้ มึงมี ulti ด้วยเหรอ มาไอ้เชี่ยไฟขึ้นอีกแล้วมามึงมามึงมี ulti ใช่ไหมกูก็มีเอาไหม ไหนมึงอยู่ไหน warp ไงวะ เดี๋ยวนะ เออเนี่ย warp ได้แล้วเมื่อกี้ warp ไม่ได้เฮ้ย ulti ไม่รีเฮ้ยเลือดไม่รี เออ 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 มาดี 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 มึงฮิวเลือดเหรอ โหโหโห โอ้โห โอ้โหโอ้โห ได้เลยไหนมึงอยู่ไหนรีเป้าอย่ารี ไม่รีดีแล้ว หัวมาใกล้จุดเกิดเลยแล้วกัน กูจะได้ตามไปง่ายหน่อย ปุ๊บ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 โอ้ยหลบดอกสุดท้ายไม่ได้ก็มาสิก็มาสิ เอ็งอยู่แถวนี้ใช่ไหม ได้โว้ยได้ได้ได้ ไหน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  มาดิ ulti ใส่ ulti ใส่ โอ้ ตาย เออ ในที่สุด โอ้โหสี่ดาว แดเนียลโอเชียนสกูคีได้สกูคีมา หุ้ยของ5ดาวไอสัตว์เป็นของโลกไอ้เหี้ย เอ้าไอ้เหี้ยของโลก มาเสร็จตู เลือดเหลือ8กินเลยกินเลยโอ้โหสวยงาม อุ้ยอันนี้อยากใส่ได้อะโอ้โหเสียดายทำไม มันไม่ drop วะ อย่างนี้ค่อยชื่นใจหน่อย Hey you over there could you maybe help me โอ้ได้เลย โอ้ได้แล้ว อุ้ย นี่ the legendary book you crafting อุ้ย you can craft legendary equipment in the Landria Ocean thank you โอเค thank you เลย ได้เลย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  ได้เลยกูเก็บอะไรมาได้ อ๋อมันคือของ legendary Legendary Book of the Crafting เป็นอะไรที่ดีไหนลองหน่อยดิ อันตีไปหน่อยบับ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 โหแรงจัด เฮ้อ ผมนี่ยิ้มแฉ่งเลย อ๋อคือในพื้นที่นี้กูจะเก่งสุดๆเพราะงั้นไปตรงนู้นเลย ไล่หมดทุกเกาะเลยงั้นอะ ไป โอ้โห กูของ2-3 ดาวกูไปสู้4 ดาวเลยวะเนี่ยโคตรเก่ง เชื่อเลยแต่ช้ำใจว่ะ ทำไมมันต้องเป็นของโลกด้วยวะเฮ้ย อุ้ยใส่เลยดิ โห damage เยอะมาก เฮ้ยแต่ไม่ใช่ของบวก มันต่างกันไหนว่าของบวกไม่บวกเนี่ย อุ้ยนี่กูครองพื้นที่ดีแล้วปะเนี่ย โอ้ว้าว น่านน้ำนี้ข้าจอง ฮ่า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 กบน้อย กบน้อยผจญภัยแน่ โอ้โหแต่มืดมากเลยอะมืดจนกูไม่เห็นอะไรเลยอะ เห็นแค่ก้อนเมฆอะ ให้ก้อนเมฆนำทางไปเลย เฮ้ยนี่ไง มีหอคอยด้วย มาลองอาวุธใหม่กันหน่อย จาก2ดาวของข้าสู่5ดาวเป็นไง โอ้ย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  เคยดูแฮร์รี่พอตเตอร์เปล่า ว้าฮ่าโอ้โหโคตรโกง โกงเหี้ย อะไรวะเนี่ย นี่กูอยู่ในโลกไหนเออมันละกู เฮ้ย จะแทงให้ไส้กิ่วเลยอ่าฮะ พวกเองนะมันอ่อนแอไปละอ่อนดอยอะ ไหนหอคอยนี่มีอะไรให้ข้าพิชิตหรือเปล่า แบบมังกรอะไรเงี้ย มังกรนะมีเปล่า เอาไปเอามังกรมา กบตัวนี้คือเอาไม่อยู่ละ โอ้มองไม่เห็นเดินตามทางแล้วกัน อุ้ยอะไร โอ้โหสีดาว เฮ้ยไอ้เหี้ยกูตกใจก่อนอะไรก่อนดีวะ damage ก็เยอะจัด วับบูบาบูบาบูบาเอ้ยสีดาวแล้วยังไง อาวุธพี่คือของเทพไอ้น้อง คือ อุ้ยตัว5ดาวตัวไหนวะอะ ไอ้เหี้ยเอ้ย5ดาวเรื่องไงวะ โอ้โห แม่งเลยสะกิดสวิตช์ไฟในตัวกูเลยสมน้ำสมเนื้อหน่อยเว้ยได้อาวุธเมาโหดก็ต้องเจอตัวโหดหอคอยนี่มันเล่นกูละ เองอยู่ไหนอุ้ยพ่อค้า gem trade อุ้ยขวดเลือด ได้3ขวดก็ดี restore health over 6ซื้อไปก่อน โคเคน gem Demon Kingdom you can climb faster 1,000 บาทไอ้เหี้ย life potion มาซื้อไอ้พวกนี้เนี่ยน่าจะคุ้มสุดละ มันคือโอ้โห โอ้โหเหี้ยขวดเลือดกูเยอะจัด โอ้ฮ่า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 ไอ้ยะ เฮ้ยไม่สู้อะไรกู ทางเข้าอยู่ไหนวะ จะไปแก้แค้นอ้วจะแก้แค้นตรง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 ชั้นบนยัง ชั้นบนอยู่ไหนใช่ปะ มันไม่ใช่นะ อุ้ยฆ่าตัวนี้ก่อน ฆ่าตัวนี้ก่อนเลย ลูกน้องเองตายไปแล้ว ส่วนตัวบอสอะ อุ้ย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  โอ้โห มึงนี่นะไหนไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนเฮ้ย Fruit Basket ขอกินยาก่อน โอ้ โหกินยาพี่เลือดเยอะจัด ยอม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  ไหนดูสิ อ๋อมันคืออาหาร โอเคบอสอยู่นี่ มาแล้วกูฉีด โอเคแล้วกูลงไปกูหนีละ <laughs> มาโฉบมาโฉบ อ้าว อ้าว งั้นกูฆ่ามึงก่อนแล้ว มันตกเหรอ เฮ้ยหายไปไหนบอสหาย นี่คืออะไรอะ Magic Crystal เหรอ อุ้ยอ๋ออยู่นี่ กูเห็นมึงละ อุ้ย อีว้า ฮ่า โอ้ย damage เท่าไหร่โอ้โหไม่ดีเลยนะ damage ไม่ค่อยดีเลยอุ้ยอะไรอะของรู้อีกแล้ว อันนี้ไม่ดี ของอ้วดีกว่า โอ้โหแต่ช้ำใจว่ะของโลกว่ะ ของโลกเต็มไปหมดเลยอะเดี๋ยวขึ้นไปเอาก่อนไอคริสตัลนั่นคืออะไรอะ อุ้ยตื่นเต้นว่ะ เฮ้ยมันพอมีอาวุธเยอะแล้วมันแบบว่ามันดูว้าวดีว่ะ มันคืออะไรแน่ อุ้ย อ๋อมันต้องทำลาย อุ้ยได้เกาะ โคตร โคตรโกง เรียกกูว่าเจ้าชายกบ <laughs> โอ้ ลงมาเลยแล้วนี่เราลอยแล้วก็บินแล้วก็ความสูงข้าไม่กลัว ข้ากลัวคนโหดแค่นั้นเอง ไปต่อเลย5 ดาวเรากูเคลียร์มาแล้วไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ สุดยอดพ่อมดก็แพ้กูกบน้อย มันไม่มีให้เก็บเวลมีให้เก็บอันนี้ก็ชิลไปดิ เก็บแค่ของก็โหละไม่ต้องฟาร์มวงฟาร์มเวล นะแต่มันมีเลเวลอะ เลเวล1แต่อาวุธ5ดาว <laughs> เวล1แต่อาวุธ5ดาวครับพี่น้อง สวัสดีครับ เฮ้ยเว็บที่เพชรอีบ้าบ้าบ้าโอเคมาเพื่อซื้ออะไรดี ซื้อขวดแก้วด้วยไปทำยา มีอยู่200แล้ว เล่นตั้งนานก็มีแค่200นี่โหขวดละหนึ่งโกเลยเหรอ เอาซื้อหน่อยเว้ย มันซื้อได้เต็มที่กี่ขวดวะ อ้าวเต็มแล้วกี่ขวดเอ่ย อ๋อ50 ขวดเหมือนเดิมนะ เหมือนสมัยก่อนเลยว่ะ แล้วเรา เอาน้ำทะเลมาเติมได้ป่าวะ แล้วก็เติมน้ำได้ไหมเฮ้ยได้ แล้วครับเยอะๆได้ไหมอะ โอ้ นี่กูต้องเว้ยมันจะขึ้นกูพอ อุ้ยเชี่ยคิดว่าต้องรอนานมาดิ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 เติมน้ำแบบรวดเร็ว นี่เป็นไง ถ้าเกิดมีข้าวโพดด้วย จะได้ขวด บวก HP 20% อ๋อมันเอฟเฟกต์อ๋อเป็นยา buff หูยโคตรเท่ แมวครับครับครับขวดเลือดก่อนแล้ว ขวดเลือดมันฮิวเท่าไหร่วะ พวกนี้มัน โอ้โหแต่ขวดมันดูมีหลากสีด้วยเหมือนน้ำหวานเลยน้ำแดงน้ำแดง อันนี้น้ำแดง อันนี้น้ำเฮียอะไรวะเนี่ย <laughs> นี่น้ำเฮียอะไรอะ <laughs> โอ้โห น้ำหลากสี เฮ้ยหวัดดี เหล่าดวาฟวับวับวับชื่อโซลิลาโซลิล่า ขอนอนก่อนได้ปะ มันสามารถ reset เวลาได้ไหมอะไม่ไหวละนี่ไงตรงนี้จำได้ โอ้โหกูคุยนิดเดียวมึงให้คุยกูอีกแล้ว I want to list นี่ไง ใช้10 เหรียญไม่เป็นไร ค่ารวย อุ้ยเช้าแล้วเดินทางแบบอย่างนี้ค่อยปลอดโปร่งไงไอ้รูปปีกนกนี่คืออะไรอะไม่เคยเห็นเลย นี่ปะ เออใช่ตรงนี้ ฮะ คืออะไรอะกดแล้วมันเด้ง Five point distance purchase for ฮะอ๋อคือวาร์ปไปได้เหรอ ใช่ปะ อ๋อ วาร์ปไปนี่แล้วกันมันบอกให้กูทำ quest เนี่ย อ่ะถือแล้วไงต่อ พออัวซื้อแล้ว อ้าว กูเสีย100 โกไปแล้วนะเฮ้ย มันวาร์ปได้ไหมเหรอหรือว่ามันหลอกกู มึงหลอกกูเหรอ เอ้ย not enough money ไอ้เหี้ยโดนแดก กูโดนมึงแดก มึงแดกตังกูไป100 โก โอ้กูจนเลยทีเนี้ยกูจนแล้วดิ อุ้ยอันนี้ damage เยอะว่ะ อ๋อ กูมาเก็บของบวกด้วยอ่ะ damage 160ถ้าเกิดใส่ได้2อัน160นี่ก็160เคอร์เรนโอ้โหแต่ craft ยากอะเนี่ย โอ้ craft ยาก craft ยาก โอ้แต่กูโดนแดก100 บาท100โกเชี่ยเอ้ยจนเลย โอ้บัตรซบ mark ไว้ดีกว่าว่าอันนี้คือเมือง mark เมืองไว้ดีกว่าส่วนอะไรที่ไม่ใช่เมืองไม่ต้อง mark งั้นไอ้ตรงนี้ mark ออก พื้นที่3ดาวเราไม่ต้องไปแล้วป่ะ มันจะเป็นแม่ quest ที่มันปักหมุดอะ ถามใครอีกเนี่ยกูถามใครแล้วใครมีคำตอบให้กูวะ ถามคนเดียวก็ได้ไปกองข้างก่อนเลยไม่เอาดีกว่า เฮ้ยหรือเอาดีวะเฮ้ยหรือว่าพอแค่นี้ก่อนดีวะเฮ้ยคิดก่อน จะใช้กูพอแค่นั่งคิดแป๊บเฮ้ยพอก่อนดีกว่าเดี๋ยว EP นี้จะยาวเกิน เอาแค่นี้ก่อนดีกว่า งั้น EP นี้กบก็ขอตัวลาไปก่อนละกันเราได้อะไรมาบ้างวะวันนี้ โอ้โห มึงก็ให้ quest กูนั่นแหละสัตว์ให้ฆ่าแกะ40ตัวเนี่ยกูยังฆ่าไม่ได้สักตัวเลยแกะมันอยู่ไหนวะ